เห็ดปวกฟิน ขายาวๆอวบๆ นี่มันเป็นล้าแล้ว ดอกตุมๆ สามดาวนะคะ ได้อยู่ค่ะ เนาะขาวบวบ หญ้ามอดฟุบๆ ขายาว ดอกน้อยๆมันอันนี้ มันเปาะมันอยากเน่าแล้วค่ะ เอาไปแกง เอาไปผัดกะเพรา มาพ้อเห็ดเหลือง มันปู แท่นเอิ้นพันธุ์บ้าน อันนี้พันธุ์ป่า ที่มันเกิดนำหญ้ามอด มันสิเกิดตามหลังพันธุ์บ้าน อันนั้นมันสิเกิดตั้งแต่หลังอยู่หั้นโน่ มันก็เพาะสปอร์แล้ว ปลายเดือนมิถุนายนนะพี่น้อง มันก็บานเร็วกว่า ที่ว่ามันเกิดนำหญ้ามอดนี่ มันสิเกิดช่วงนี้ล่ะค่ะ ช่วงนี้ล่ะเก็บนี่ เก็บพร้อมเห็ดดำนี่ล่ะ กลุ่มนี้ก็ยังน้อยๆอยู่ เพราะมันกินหญ้าหลายเนาะพี่น้อง หญ้ามอดนี่ ช่วงนี้ล่ะ ต้นออทัมนี่ล่ะ แพ่นสิเก็บ ท่านได้บานเต็มที่อยู่ เอาเปาะเอแปะ อยู่ใต้หญ้ามอด มันขึ้นนำหลัง มาพ้อเห็ดถ่านอีกแล้วพี่น้อง เห็ดถ่านหอมๆ ดาวเดียว ในขามันสิมีหนอน เอาไปย่างตำน้ำพริก ดอกมันสิแข็งแน่นกรอบ มันขึ้นหม่องใดมันก็ขึ้นหม่องนั่นค่ะ ปิดไว้ก่อน ดอกนี้อีก ดอกมันแข็งแข็งพี่น้อง หอมพร้อม คันมันแก่นะมันสิเฒ่าแล้วมันสิเป็นสีดำนะคะ หอม เห็ดอันนี้นะ จะไปตำน้ำพริก มาพ้อเห็ดเผิ้งแดง มันเกิดนำหญ้ามอด เกรด 3 แล้ว มันหายากแล้วเนาะพี่น้อง อากาศมันเย็นแล้ว แต่ว่ามันกะ อุณหภูมิก็ 5-6 องศา มันก็เลยขึ้น มาพ้อเห็ดนาแล เอาไปนำ ขาแดงๆ นี่ สามดาวนะคะ เอาไปแกงพี่น้อง เห็ดมันอยากวายแล้ว ไปนำ มาพ้อจุ่มนี่ แพ่นกะย่างตรงมาคือซุปีหั่นละ ต้องสังเกตดีๆ เนาะ กะแนมอยู่โดนอยู่เด้พี่น้อง โอ้ มันอยู่ใต้หญ้านี่ มันอยู่นำหญ้ามอด กลุ่มนี่ ที่จริงมันกลุ่มใหญ่อยู่เด้ แต่แพ่นคิดว่ามีคนมาเอาไปแล้ว เขาก็เลยเหลือดอกน้อยมันไว้ นี่ มันก็เลย ดอกน้อยที่มันใหญ่ขึ้นมาน่ะ ที่แพ่นได้ไปมัน อันนี้ก็ตุ่มๆ อยู่ค่ะ ท่านได้เคิ่งทางยังอ่อนๆ ปีนี้ออกบ่หลายส่ำปีกายนี่นะพี่น้อง แต่ก่อนนี่หมู่ใหญ่ๆ หม่องนี่ คือว่าแหละตอนนั้นเนาะแพ่นมามันบานแล้ว มาปีนี้มันยังอันนี้อยู่ ท่านได้เคิ่งทางอยู่ อันนี้หน่อยมันแตกสปอร์อยู่ แสดงว่าหิมะมันยังสิอุ่นไปอยู่ดอก ยังสิอุ่นไปอยู่กับบ่จักเนาะ ถ้าเบิ่งพี่น้อง เห็ดเหลืองพันธุ์ป่า ปีกายนี่ แพ่นมาเก็บนี่ หลายกว่านี่ ปีนี้มันหนุ่มอยู่ ยังอ่อนอยู่ เลยได้ส่ำนี้ อ่อนๆอยู่ค่ะ เห็ดฤดูใบไม้ร่วง 2 ดาวนะคะ สีเหลืองก็มีนะพี่น้อง สีอยากออกเหลืองๆ สี ลักษณะสีก็เป็นอย่างสีละมนๆ หรือว่าอยากออกเหลืองๆ หรือว่าดอกเหลืองๆก็มี ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมหรือใบไม้ ตามที่มันอยู่ 2 ดาวค่ะ แซ่บเอาไปแกง เห็ดเพิ่ง2 ดอกนี่ อ้าว มันเป็นเกรด3แล้วพี่น้อง แต่ว่าท้องมันงามอยู่เนาะนี่ เนื้อมันแน่น เอาไปน้ำค่ะ เพราะว่า อาทิตย์นี้มันอุ่นเนาะ ต้นฤดูใบไม้ร่วง เพราะว่าหยัง มันอึดแล้วค่ะ เห็ดมันวายแล้ว เอาไปทำอาหารค่ะวันนี้ เพิ่นโผล่ขึ้นมานะพี่น้อง อากาศมันยังเอาๆอยู่ มันหนาวค่ะ ยามคืนมันอากาศเย็นเนาะ กลางเว็นอุณหภูมิมันก็อุ่น อุ่นอยู่นะคะ เห็ดมันยังขึ้นอยู่ ได้เห็ดซ้ำนี่ค่ะ หลายแนว เห็ดอันนี้ก็เอาไปแกง 2 ดาว แม่เนิร์ดเฮรากูตาติ 3 ดาว กั้นตะลิลีมันปู 3 ดาว อันนี้เห็ดถ่านค่ะ เอาไปย่างตำน้ำพริก ได้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องคลิปนี้ ต้นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เห็ดก็เริ่มวายแล้วนะคะพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีไปเทื่อละน้อย แพนก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ติดตามเป็นกำลังใจแพนเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย